One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งปรากฏการณ์ธรรมชาติที่นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศต่างมุ่งหน้าไปดูความอัศจรรย์นั่นก็คือบั้งไฟพญานาคที่ริมฝั่งโขงจังหวัดหนองคายซึ่งจะเกิดขึ้นเพียงปีละ1ครั้งเท่านั้นคือในคืนวันที่ 15 ค่ำเดือน 11 ซึ่งปีนี้เราได้ส่งผู้สื่อข่าว One News นะครับคุณรุ่งโรจน์สมบูรณ์เก่าไปรายงานจากพื้นที่จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามจากคุณรุ่งโรจน์ครับ
อภินันท์โกศยานนท์ ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานพิธีบวงสรวงบูชาพญานาค และสวดเจริญพระพุทธมนต์บูชาพระรัตนตรัย เนื่องในวันออกพรรษา ณ ลานพญานาคหน้าวัดไทย ตำบลจุมพล อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ท่ามกลางพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ที่มาเฝ้ารอชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค พิยงพรหมมาวัย 63 ปี เดินทางมาไกลจากตำบลหนองแฝก อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้ได้เห็นบั้งไฟพญานาคกับตาสักครั้ง เธอเดินทางมาที่อำเภอโพนพิสัยกับครอบครัว และก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เมื่อเวลา1 ทุ่มเศษ ลูกไฟสีส้มลูกแรกก็ผุดขึ้นกลางลำน้ำโขง สว่างโพลงขึ้นสู่ท้องฟ้าก่อนจะหายไป
สาธุเนี่ยขอให้
พี่ยงยกมือพนมและเปล่งคำสาธุ เช่นเดียวกับชาวบ้านริมฝั่งโขงอีกหลายพันชีวิตที่เฝ้ารอวินาทีนี้
ก็บางครั้งก็เหนื่อยเหมือนกันละมันไม่ได้พักเนาะบางวันก็เดินไปเดินต่อเลยอ่ะวิ่งเวลานะเจ้าได้พักตอนกลางคืน ขอให้ปกปักรักษาบ้านเมือง ขอให้มีน้ำใจเนาะขอให้พญานาคพ่นน้ำมา เนาะ ทำให้ฝนตกหนักๆเจ้าเลี้ยงบ้านเลี้ยงเมืองเขาเนาะ
ทัศนียาคำเมืองแม้จะเป็นวัยรุ่นยุคใหม่ แต่ก็เลื่อมใสศรัทธากับปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค เธอเดินทางจากขอนแก่นบ้านเกิดมาให้เห็นด้วยตาตัวเอง
มันก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ว่าเราคิดว่ามันจะมีจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยต้องลองมาสัมผัสเอาเองอะค่ะถึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไงก็อย่างที่เห็นบั้งไฟก็ขอค่ะเหมือนตามเชื่อที่ว่าคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าถ้าเห็นก็อธิษฐานขอได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอตามที่ว่าเป็นวัยรุ่นทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บั้งไฟพญานาคปีนี้เริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่เวลา 18:16 น.ที่อำเภอรัตนวาปี ประกอบด้วยบ้านโพนแพง 33 ลูก บ้านตาลชุม 43 ลูก บ้านเปงจาง 120 ลูก บ้านน้ำเป 8 ลูก และเกิดที่อำเภอโพนพิสัยที่บ้านปากสวย 4 ลูก บ้านหนองกุ้ง 3 ลูก และบ้านหนองแก้ว 44 ลูก รวมทั้งหมด 255 ลูก จากนั้นก็มีบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นอีกหลายจุดต่อเนื่องรวมทั้งสิ้น 585 ลูกท่ามกลางเสียงชัยโยโห่ร้องดังกึกก้องของนักท่องเที่ยว
One News ตรงไปตรงมา